สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับ ครูเขียวค่ะ วันนี้ครูเขียวมาสอนในหน่วยขยับกายสบายชีวี กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการพักผ่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันค่ะ ครูเขียวมีภาพ เด็กกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ใช่ไหมคะ เด็กกำลังนอนพักผ่อนอยู่ เด็กกำลังฟังเพลงเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเลือกวิธีไหนบ้างคะ อ๋อ เลือกการนอนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ การนอนเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้พักผ่อนล่ะ ร่างกายเด็กๆจะเป็นยังไงลูก ไม่แข็งแรง ความจำก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เรามาดูประโยชน์ของการพักผ่อนค่ะ ทำให้ร่างกายเป็นไงลูก แข็งแรง เก่งมากเลยค่ะ ความจำของเราก็ดีด้วยใช่ไหมคะ เก่งจังเลย ครูเขียวให้เด็กๆเปรียบเทียบ เด็กที่สูงกับเตี้ย สั้นกับยาว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนนี้ สูงหรือเตี้ยคะ สูง คนนี้ล่ะคะ เตี้ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูดินสอค่ะ ดินสอแท่งนี้สั้นหรือยาวคะ ยาว แท่งนี้ล่ะคะ สั้น เก่งมากเลย ครูเขียวทดสอบเด็กๆ อ้าว ระหว่าง เด็กสองคนนี้ คนไหนสูงคะ คนนี้เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้ต่อไปดินสอค่ะ สองแท่งนี้ อ่า สองแท่งนี้ อันไหนสั้นคะ สั้น อ๋อ เก่งมากค่ะเด็กๆ ครูเขียวมีใบงาน พยัญชนะงองู ให้ลูกระบายงองูที่สูงนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งให้ครูเขียวดูด้วยนะคะ เรามาสรุปประโยชน์ของการพักผ่อนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของการพักผ่อนคือทำให้ร่างกายเป็นไงลูก แข็งแรง แล้วก็ความจำดีด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เขียวมีใบงานให้กับเด็กๆทำนะคะ ใบงานใบแรกคือให้เด็กๆหยดสี ใบงานใบที่สองคือให้เด็กๆจุ่มสี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ใบงานใบที่สามเป็นใบงานกิจกรรมเกมการศึกษา ครูเขียวให้เด็กๆตัดภาพตัดต่อเด็กออกกำลังกาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็นำมาติดที่ภาพให้สวยงาม ครูเขียวรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ เอาละครูเขียวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย